สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ครับ เรามาอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะ บรรยากาศในช่วงเช้าเกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 10 นาฬิกากับอีก 10 นาที ที่สุราษฎร์นะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 2 นะครับ ที่ต่อจากเมื่อเช้านะครับ ท่านผู้ชมถ้ายังไม่รับชมก็สามารถเข้ากดดูได้ที่หน้าช่องนะ คลิปหนึ่งนี้จะเป็นคลิปของในช่วงเช้าที่มีขบวน 171 ขบวน 986 ขบวน 31 ขบวน 3745 และขบวน 169 นะครับที่ล่าช้า 5-6 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถรับชมได้ที่หน้าช่องนะ ในคลิปนี้เราจะรับชมกันต่อนะครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ มากันต่อนะครับนี่นะ ขบวนต่อไปคือขบวน 83 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะ ท่านผู้ชม สังเกตว่าขบวนอะไรหายไปไหมฮะขบวน 445 นะครับ ยังไม่ออกจากชุมพรเลย ถ้าออกตอนนี้คือจะถึงประมาณบ่าย 2นะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกเลยนะ ก็ต่อไปขบวน 83 นะครับ จากตี 5ไป 10 โมงเกือบ 11 เลยด้วยซ้ำนะครับขบวน 39 39นี่แซง 85 กับ 167 มาได้นะ
Over the coast, you can see all the islands.
ขบวน 446 นะครับ
And there's a lot of quiet, it's very quiet. So where
ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกา 48 นาทีนะครับ ขบวน 83 เข้าสุราษฎร์นะ วันนี้ช้า 300 กับอีก 50 นาที 5 ชั่วโมงกับอีก 50 นาทีนะครับ เที่ยวหน่อยเวลา 4 นาฬิกา 58 นาที เพิ่งถึงสุราษฎร์ ด่วนตรังขบวนที่ 83 ถึงสุราษฎร์ช้า 350 ครับ 5 ชั่วโมงกับอีก 50 นาที ไปที่ทางผ่านด้านทิศใต้ครับ ตอนนี้นำคานกั้นลงเรียบร้อย ขบวน 83 กำลังออกจากสุราษฎร์ธานี รถออกมาแล้วนะครับ รถช้าเพิ่มนะ ช้าสักประมาณ 355 แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ 83 ออกสุราษฎร์ช้า 355 ครับ
50 นาทีโดยประมาณนะ
ขณะนี้เวลา 11:50 น.ขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีชานชาลาที่
ขบวน 39 ครับ
3 เป็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 39 กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานี
ขบวน 39 กรุงเทพอภิวัตรสุราษฎร์ธานี
วันนี้ล่าช้าไป
เข้าสู่
240 นาทีครับ
สถานีสุราษฎร์ธานีครับ
4 ชั่วโมงถ้วนนะฮะวันนี้
ช้าประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วก็ฝนก็เริ่มเทลงมาแล้วนะโอ้
ฝนลงแล้วโอ้โห
ย ขบวน 39 มาพร้อมกับสายฝนเลยนะครับ
ดีเซลราง ผู้ทรหดนะครับดีเซลรางแดวู ใช้งานอย่างหนักนะ
นี่เผลอๆขบวน 39 เข้าแล้วนี่ขบวน 40 ต่อเลยนะนี่ โอ้ฝนก็ตกถูกเวลาด้วยนะมา ตกตอนรถไฟมาพอดี ขบวน 39 เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับชานชาลาที่ 3
ช้า 4 ชั่วโมง
ก็ตีเป็นขบวน 40 สุราษฎร์ธานี
39ถึงสุราษฎร์ครับ เดี๋ยวเตรียมทำเป็น 40 ขบวน 40 กำหนดเวลา
ผ่านมากรุงเทพอภิวัฒน์
9 นาฬิกาตรงนะครับ ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะ
ขบวน 40 ได้คันนำครับ
จะ 12 แล้วด้วยซ้ำนะครับ
8535 ยังไม่ทราบครับว่าขบวน 40 จะ เป็นขบวนระบบเครื่องยนต์กลไกด้วยนะครับ พนักงานตรวจรถ ตรงนี้ดีเซลรางพักกองอยู่
เตรียมทำกลับเป็นขบวน 40 ครับ ตอนนี้รถล่าช้าแล้ว แล้วก็ฝนลงอีกแล้ว
ต้องอยู่แคมป์สุราษฎร์ยาวๆเลยนะครับ
ชุ่มฉ่ำกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห
ก็ผมให้ดูนะ
รับส่งผู้โดยสารที่ สถานีชัยยา ท่าชนะ ละแมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสบริการท่านอีก ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ
ห่วงทางสะดวกของขบวน 40 ได้มาแล้วครับ ขอบอกเดินทาง
12:15 นาทีครับ ปล่อยขบวน 40 ออกสุราษฎร์ ตามกำหนดเวลาขบวนที่นี้จะออกจากสุราษฎร์ธานีเวลา 9 นาฬิกาตรง วันนี้ออก 12:15 ช้า 195 นาทีครับ 3 ชั่วโมงกับอีก 15 นาที
ครับ อย่างที่ว่าเลยนะครับ ช้า 195 นาที สุราษฎร์ธานีแล้วครับขบวน 40 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพมหานคร
สายฝนโปรยปลายนะฮะ
เอ้ย
40 ออกสุราษฎร์ 12:15 ช้า 195 3 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีครับ ท้ายดี
ฟ้า
ขณะนี้เวลา 13:12 นาทีครับ
ใกล้มาเลยครับ
โอ้โห ตกหนักอีกแล้วครับ
2:12 นาทีณชานชาลาที่ 1ของสถานีสุราษฎร์ธานี
ขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 กำลังเข้าสุราษฎร์ล่าช้าไป 356 นาทีครับ
เอาครับขบวน 1
5 ชั่วโมงกับอีก 56 นาที ขาดเหลืออีกนิดเดียวนะครับ 4 นาทีก็ครบ 6 ชั่วโมงแล้ว
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางที่สถานี
ในวันนี้ขบวน 167 จะมีปลายทางเพียงแค่ชุมทางทุ่งสงนะครับ จากชุมทางทุ่งสงไปกันตังจะมี
มาแล้วว่า เอง
รถขนถ่ายไปนะครับ
เข้าไปกันตังนะครับตอนนี้
ไปไม่ถึงกันตังซะแล้วนะ
ระยะ
ช้าเกิน
แน่ครับเลยครับ รถไฟเขาดูนี่นะ ป้าฝนลงตอนนี้นะรอรถไฟอยู่แล้ว เดี๋ยวเก่งเลยนะครับ หากใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้สามารถ ป้าได้นะ เชื่อเลยว่าตัวรถไฟไหนนะเคยเจอนะแบบ ใช่ครับ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี
ขบวน 167 อัสซัม 4207 ถึงสุราษฎร์ครับ ขณะนี้เวลา 13:18 นาที ขบวน 167 ออกสุราษฎร์ธานีครับ สวัสดีครับ 17 ออกสุราษฎร์ รถ 167 นี้เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรถโดยสาร จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้คลิปเรานะ เดี๋ยวรับชมกันต่อนะครับ ขบวน 167 ครับ ออกสุราษฎร์ไปแล้ว 13:18 นะครับเมื่อกี้ ขบวนต่อไปคือขบวน 446 สำหรับรถโดยสารนะ ขบวน 446 ช้าไม่เยอะครับ ชั่วโมงหนึ่ง แต่ 445 นู่นนะ ที่ตามกำหนดจะถึงตอน 9:30 นะครับ มาถึงตอน 14:46 โหช้าไปเยอะมากเลยนะ ก็รอรับชมกันนะครับ เวลา 14 นาฬิกา กับอีก 7 นาทีครับขบวนรถพิเศษสินค้า 985 เข้า สุราษฎร์ช้า 895 นาทีครับ หรือว่า 14 ชั่วโมงกับอีก 55 นาที อีก 5 นาทีก็จะครบ 15 ชั่วโมงแล้วนะ อัลสตอม 4410 ครับทำขบวน จริงๆต้องถึงตั้งแต่ 5 ทุ่มของเมื่อคืนนะครับ แต่ว่านี่เพิ่งถึงตอนบ่าย 2 ช้าไปเกือบ 15 ชั่วโมงแล้วนะ อีก 5 นาทีก็ 15 ชั่วโมง สวัสดีครับ 985 ถึงสุราษฎร์ ท้ายขบวน 985 ที่ล่าช้ามา 15 ชั่วโมงครับ ตอนนี้จอดส่งสินค้าที่สุราษฎร์ ขบวน 985 ถึงสุราษฎร์ครับ อัลสตอม 4410 นะครับ พิเศษสินค้าที่ 985 ครับ ถึงสุราษฎร์ อัลสตอม 4410 สีสันสวยงามครับ 985 กับบนทปแดวูขบวน 86 สักหน่อยนะครับ ช้ามาตั้งเกือบ 15 ชั่วโมงนะ 14 กับอีก 55 14 ชั่วโมงกับอีก 55 นาทีนะครับ ให้มันตีไปสัก 15 ชั่วโมงเลยดีกว่านะ เพราะอีก 5 นาทีเอง <laughs> นี่นะ ตอนนี้ก็เอาสินค้าลงกันอยู่นะครับดูนะมอเตอร์ไซค์นะครับไมเตอร์ซอมมอเตอร์ไซค์ โอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ช้ามาตั้ง 15 ชั่วโมง 14:15 นาทีครับ 985 ออกแล้ว ปกติต้องออกตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่งนะ 5 ทุ่ม 27 นะครับ อัลสตอม 4410 สีสวยจริงๆอะ รับส่งสินค้าห่อวัตถุด่วน ช้า 15 ชั่วโมง 14:15 นาทีครับ พิเศษสินค้า 985 ออกสุราษฎร์ธานีครับ ช้าไป 15 ชั่วโมง ท้ายดีครับ 985